สวัสดีครับ วันนี้ ผมมีนี่มานะครับ CMMG Resolute 200 นะครับ.22 LR นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ นี่โอเค save ไว้นะครับ save ไว้นะครับ save ไว้แล้วนะครับ ปืนใหม่แกะกล่องนะครับ พานท้ายที่มันได้ก็คือเป็น RIP Stock นะครับ Rip Stock นะฮะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบนะครับ โดย 200 เนี่ยก็เราจะได้Muzzle Brake มาแบบนี้นะครับ นี่ ผมจำชื่อไม่ได้ SV Brake หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมชอบนะ มันสวยดีนะครับ จริงๆ ปืนมีมาล้นๆเลย ไม่ได้ติด dot นะครับ อันนี้ผมใช้ dot Vector Optic นะครับ ใช้ไปก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่างบหมดนะครับ ใช้ Maverick นะ ถือว่าโอเคนะ มันก็สวยดีนะครับ อ้าว200 ได้อะไรบ้าง 200 ได้ ปลอกลดแสงนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ SV Brake นะครับ แล้วก็ Grip Magpul นะครับ MOE นะครับ แล้วก็โก่งไก Magpul นะครับ แล้วก็ท้าย RIP นะครับ ยืดหดได้นะครับโดยที่เรายืดออกไปเลยนะ นี่ นะฮะ ปรับได้ 6 ระดับนะครับ แล้วก็ หูกวินร้อยสายสะพายนะครับสองฝั่งเป็นหูตายนะครับ แล้วก็ มีอะไรไหมไม่มีแล้วนะครับ อันนี้คือแบบ RE 200 ที่ได้มานะครับ นี่ ส่วนตัวคันลังก็เป็นแบบทางเดียวนะครับ นี่ นะทางเดียวนะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ ใครซื้อของแต่งก็ซื้อได้เลยนะครับ โอเค มากับแม็ก สีดำลิ้นส้มนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมแม็กไม่มีกระสุนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ค้างโบไว้ โอเค นี่นะฮะ ให้ดูมิติมันนะครับ นะฮะ โอเค จะยิง นะครับ หรือว่าจะ เพิ่มความกระชับมันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็แล้วแต่ชอบครับ ไปลองเลือกดูกันนะครับ ผมได้มาจากร้านไพศิษฐ์นะครับ มีทั้ง RE 100 RE 200 RE 300 ตัว 556 ชักยิงก็มีนะครับ ลองไปดูกัน นะครับ อันนี้คือง่ายๆนะครับ รีวิวแบบง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ลำ 16 นิ้วนะครับ รางเป็น M-Lock นะครับ ติดอุปกรณ์ได้หลากหลายรูปแบบนะฮะ เป็น M-Lock 3 ด้านนะครับ ด้านข้าง 2 ฝั่งแล้วก็ด้านใต้นะครับ ส่วนด้านบนเป็น Picatinny 20 มิลลิเมตรนะครับ ก็ไปลองเลือกติดอุปกรณ์กันนะครับ ติด grip มือ ติดไฟฉาย ติดกล่องเลเซอร์แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมให้ดูแบบเดิมๆนะครับ dot ไม่เกี่ยวนะ dot นี้มาติดเพิ่มนะครับ ถ้ามันไม่มีมันก็จะมีล้นๆอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ